ไปรษณีย์แห่งประเทศจีนเปิดเผยตัวเลขสถิติแสดงว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ กิจการไปรษณีย์ของจีนมีการขยายตัวอย่างเห็นได้ชัด มีการจัดส่งพัสดุจำนวน หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ล้านชิ้น เพิ่มขึ้น สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบสี่ รายได้ของกิจการไปรษณีย์จีนอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านหยวน หรือประมาณ แปด ล้านล้านบาท มากกว่าปี สองพันยี่สิบสาม สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในจำนวนนี้มีการจัดส่งพัสดุด่วนจำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันแปดสิบ ล้านชิ้น สร้างรายได้ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านหยวน หรือประมาณ หกจุดห้าแปด ล้านล้านบาท ขยายตัว ยี่สิบเอ็ดจุดห้า และ สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ ข้อมูลล่าสุดแสดงว่าในช่วงเทศกาลตรุษจีนปีนี้ การไปรษณีย์และขนส่งของจีนได้นำส่งพัสดุประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบ ล้านชิ้น มากกว่าระยะเดียวกันของปี สองพันยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในระยะเดียวกันมีการขนส่งทั้งหมดเป็นจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านชิ้น มากกว่าปี สองพันยี่สิบสี่ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในช่วงวันหยุดของเทศกาลตรุษจีนปีนี้ มีการจัดส่งพัสดุจำนวนกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านชิ้น